สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะพามาสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารกรุงไทยด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ให้ทุกคนเข้ากรุงไทยเน็กนะคะบนมือถือ จากนั้นนะคะก็ให้กดที่คำว่าบริการด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ก็เข้ามาเลือกที่คำว่าพร้อมเพย์ตัวนี้นะคะ แล้วเขาก็จะโชว์บอกว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยเราได้ผูกกับพร้อมเพย์ของกรุงเทพ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ยังว่างเนาะเราสามารถผูกกับบัญชีกรุงไทยได้นะคะ ก็กดเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ให้กดติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็กดยอมรับ อันนี้ก็กดถัดไปนะคะด้านล่าง แล้วก็กดยืนยันนะคะ แล้วก็รอหมายเลข OTP 6 หลักนะคะ ที่เขาจะส่งมาในเบอร์โทรศัพท์ เพื่อที่จะผูกกับ ธนาคารกรุงไทยนะคะ นี่นะคะมาแล้วค่ะทุกคน 036956 นะคะ เป็น OTP 036956 โอเคนะคะ เขาก็บอกว่าสมัครพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นี้เรียบร้อยนะคะ ก็ โอเคนะคะ ให้กดเสร็จสิ้นนะคะ โอเค เขาบอกว่าหากต้องการแก้ไขหรือยกเลิกเบอร์โทรศัพท์กรุณาติดต่อสาขาของธนาคารกรุงไทยนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถกดกลับไปทำธุรกรรมอย่างอื่นหรือว่าออกจากแอปนี้ไปได้เลยนะคะ กดออกนะคะ เรียบร้อยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ